น้องอาร์ตน้องอาร์ต รุ่นใหม่เหรอจ๊ะ
รุ่นใหม่ค่ะ รุ่นนี้รุ่น L1 นะคะ มอเตอร์ 1,500 วัตต์นะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 60 โวลต์ 45 แอมป์นะคะ
ไหนพี่ขอดู
นี่ค่ะ
ภายในหน่อย
ภายในสวยนะคะ หน้าจอคมชัดค่ะ แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่แล้วก็ระดับไมล์การวิ่งของตัวรถนะคะ
ฝั่งนู้นละจ๊ะ
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นเกียร์นะคะ ปรับนะคะ ตัว D นะคะจะเป็นเดินหน้านะคะ ตัว R เป็นถอยหลังนะคะ ตัว N จะเป็นเกียร์ว่างนะคะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวระบายอากาศนะคะ ไฟฉุกเฉินก็มี
ขับยากไหมเอ่ย
ไม่ยากค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นคันเร่งเท้าแล้วก็เบรกเท้านะคะ ความเร็วขึ้นอยู่กับแรงเหยียบของเราเองเลยค่ะ
โอเค พี่ไปด้วยได้ไหม
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขึ้นมาได้เลยค่ะ
โอเค
ไปแล้วนะคะ
ไปเลยจ้า
ว้าว แอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะรุ่นนี้
นี่มีแอร์ภายในนะคะ เบาะหลังนะคะ นั่งได้สองท่านเลย ตัวนี้มีวิทยุไหมเอ่ย
มีค่ะ วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะ
โอเคเลย
จะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ
จอดเชื่อมบลูทูธแป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตจอดเชื่อมบลูทูธสักครู่นะคะ เปิดโหมดบลูทูธค่ะ เชื่อมได้เลยค่ะ
เชื่อมได้เลย โอเค งั้นขับต่อได้เลยจ้ะ
เปิดได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ
เหมาะสำหรับส่งนักเรียนนะคะ พื้นที่ในซอยในหมู่บ้านนะคะ ที่เราต้องขับรถส่งนักเรียนนะคะ ไม่ออกถนนใหญ่นะคะ
เหมาะกับหน้าฝนด้วยค่ะ
ใช่ แล้วมีแอร์ด้วย
พวงมาลัยนุ่มมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้
นั่งข้างหลังก็พี่มีความรู้สึกว่ารถไม่โค้งนะคะ ขับนิ่งเหมือนกัน
ไปแล้วนะคะ ระบบเบรกก็ดีมากเลยค่ะ เบรกปึ๊บอยู่เลย โอเค แล้วก็ปรับเป็นเกียร์ N
จอดทุกครั้งปรับเป็นเกียร์ N รุ่นนี้มีกี่สีนะคะ
รุ่นนี้มีทั้งหมด2สีค่ะ
รุ่นนี้มีทั้งหมด2สี
จะมีสีฟ้านะคะ แล้วก็สีครีม
สีฟ้าแล้วก็สีครีม
แอร์เสียงดังฟังชัดนะคะ
ปัดน้ำฝนเปิดไฟก็คล้ายๆรถยนต์เลยค่ะ
ไฟหน้า
ถ้าใดสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับที่หน้าร้านก่อนได้นะคะ